ตัวการ์ตูนข้างบนเนาะค่ะนี่ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะรักบ่จ้ะพี่น้อง นี่ เพิ่นเปิดโอกาสให้ทำได้เต็มที่เนาะค่ะเนาะ ออกมาให้เขาขายตัวนี้ไม่มีเนาะค่ะเนาะอีกหลายตัวเนาะค่ะปุกจำปาค่ำกะ คิดออกมาว่าต้องทำยังไงให้เถ้าแก่เสื้อหมาได้ขายได้เนาะค่ะเนาะโดยที่บ่ต้องปีเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกให้เฮ็ดเลยค่ะจัดไปเลยถ้าเราขายได้เราทำยังไงมาเราก็รับหมดเนาะค่ะเนาะแล้วก็จะ คลิปนี้จะมาเอ่ยถึงการคิดสั่งไซส์นี้เลยปุกจำปาค่ำก็เอา เขาก็จะมีผ้าที่เป็นกระเป๋าที่ผ้าเสียผ้าเศษมาให้เนาะค่ะเนาะปุกจำปาค่ำก็ มาตัดเอาแค่หัวกระถาเนาะค่ะจะมีบล็อกทุกบล็อกเลยทุกไซส์เลยเนาะค่ะเนาะ จะเป็นเสื้อเด็กที่เป็นเอี้ยมเนาะค่ะเราก็จะมาตัดแล้วก็ ข้างหลังเขาก็จะมีผ้ามาให้เนาะค่ะเนาะผ้ามาให้เป็นผ้าสีพื้นแล้วแต่เราจะเลือกใส่เนาะค่ะอันนี้พูดถึงงานเสริมเนาะค่ะเนาะแล้วเขาก็จะเอาไป ขายได้ปกติได้เขาเอารับหมดเนาะค่ะเนาะซึ่งเขาก็อัพราคาขึ้นให้ด้วยเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยจ้ะเกี่ยวกับการเย็บผ้าที่เป็นเสื้อเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะเป็นเสื้อเด็กน้อยเนาะค่ะให้เรามาตัดตามไซส์เนาะค่ะมีหลายไซส์มี6-7ไซส์เนาะค่ะเนาะจากไซส์จิ๋วบักค่ำจะมาพูดถึงการ ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานเนาะค่ะเนาะ เฒ่าแก่เสื้อ น้องหมาเพิ่นก็จะให้มาเป็นสันของรูปอีกรูปแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องเห็นบ่จานี่ค่ะก็จะมีรอยเนาะค่ะเนาะเป็นรอยที่ว่า เป็นรอยตัดเนาะค่ะไม่ใช่รอยตำหนิแต่ว่าเป็นผ้าที่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะปุกจำปาค่ำจะมาพูดถึง งานถ้าเป็นมีประโยชน์ก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตัวการ์ตูนข้างบนเนาะค่ะนี่ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะรักบ่จ้ะพี่น้อง นี่ เพิ่นเปิดโอกาสให้ทำได้เต็มที่เนาะค่ะเนาะ ออกมาให้เขาขายตัวนี้ไม่มีเนาะค่ะเนาะอีกหลายตัวเนาะค่ะปุกจำปาค่ำกะ คิดออกมาว่าต้องทำยังไงให้เถ้าแก่เสื้อหมาได้ขายได้เนาะค่ะเนาะโดยที่บ่ต้องตัวการ์ตูนข้างบนเนาะค่ะนี่ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะรักบ่จ้ะพี่น้อง นี่ เพิ่นเปิดโอกาสให้ทำได้เต็มที่เนาะค่ะเนาะ ออกมาให้เขาขายว่ารูปการ์ตูนหัวนี้เนาะค่ะเนาะปุกได้แค่ไส้นี่เนาะค่ะเนาะ ซึ่งข้างล่างก็ถ้า ไม่ตัดไม่เอาช่วงนี้ก็จะไม่ได้เป็น เสริมเนาะค่ะเนาะของปุกจำปาค่ำก็จะตัดเองเด้อจะตัดเองทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังเลยเนาะค่ะเนาะ ซึ่งตัว คลิปนี้ปุกจะได้กุ้นผ่านเป็น ออกมาเป็นแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เพิ่มมูลค่าด้วยเด้อค่ะเด้อเป็นผ้าที่ดีเราก็ขายในห้างเนาะค่ะเนาะที่เป็นขายในตัวนี้ไม่มีเนาะค่ะเนาะอีกหลายตัวเนาะค่ะปุกจำปาค่ำกะ คิดออกมาว่าต้องทำยังไงให้เถ้าแก่เสื้อหมาได้ขายได้เนาะค่ะเนาะโดยที่บ่ต้องเป็นเสื้อเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะเป็นเสื้อเด็กน้อยเนาะค่ะให้เรามาตัดตามไซส์เนาะค่ะมีหลายไซส์มี 6-7ไซส์เนาะค่ะเนาะจากไซส์จิ๋วขามาให้เป็นผ้าสีพื้นแล้วแต่เราจะเลือกใส่เนาะค่ะอันนี้พูดถึงงานเสริมเนาะค่ะเนาะ แล้วเขาก็จะเอาไป ขายได้ปกติได้กุ้นผ่านเป็น ออกมาเป็นแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เพิ่มมูลค่าด้วยเด้อค่ะเด้อเป็นผ้าที่ดีเราก็ขายในห้างเนาะค่ะเนาะที่เป็นขายในห้างเลยค่ะนี่แล้วเราก็ไม่ทำให้ผ้าเสียเราก็มาทำแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะซึ่งตัดได้เป็นตัวนี้ถ้าตัดไซส์เล็กกว่านี้สั้นกว่านี้ไม่ได้เลยจะติดความคิดสร้างสรรค์เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะที่ปุกจำประคำนำมาเสนอเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ถ้าห่างเลยค่ะนี่แล้วเราก็ไม่ทำให้ผ้าเสียเราก็มาทำแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะซึ่งตัดได้เป็นตัวนี้ถ้าตัดไซส์เล็กกว่านี้สั้นกว่านี้ไม่ได้เลยจะติดตัวนี้ไม่มีเนาะค่ะเนาะอีกหลายตัวเนาะค่ะปุกจำประคำกะ คิดออกมาว่าต้องทำยังไงให้เท่าแก่เสื้อหมาได้ขายได้เนาะค่ะเนาะโดยที่บ่ต้อง เสริมเนาะค่ะเนาะของปุกจำประคำก็จะตัดเองเด้อจะตัดเองทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังเลยเนาะค่ะเนาะ ซึ่งตัว คลิปนี้ปุกจะห่างเลยค่ะนี่แล้วเราก็ไม่ทำให้ผ้าเสียเราก็มาทำแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะซึ่งตัดได้เป็นตัวนี้ถ้าตัดไซส์เล็กกว่านี้สั้นกว่านี้ไม่ได้เลยจะติดประคำจะมาพูดถึงการ ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานเนาะค่ะเนาะ เฒ่าแก่เสือ น้องหมาเพิ่นก็จะให้มาเป็นเสริมเนาะค่ะเนาะของปุกจำประคำก็จะตัดเองเด้อจะตัดเองทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังเลยเนาะค่ะเนาะ ซึ่งตัว คลิปนี้ปุกจะห่างเลยค่ะนี่แล้วเราก็ไม่ทำให้ผ้าเสียเราก็มาทำแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะซึ่งตัดได้เป็นตัวนี้ถ้าตัดไซส์เล็กกว่านี้สั้นกว่านี้ไม่ได้เลยจะติดถ้าเป็นมีประโยชน์ก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะปุกจำปาคำจะมาพูดถึง งานผามาให้เป็นผ้าสีพื้นแล้วแต่เราจะเลือกใส่เนาะค่ะอันนี้พูดถึงงานเสริมเนาะค่ะเนาะ แล้วเขาก็จะเอาไป ขายได้ปกติตัวการ์ตูนข้างบนเนาะค่ะนี่ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะรักบ่จ้ะพี่น้อง นี่ เพิ่นเปิดโอกาสให้ทำได้เต็มที่เนาะค่ะเนาะ ออกมาให้เขาขาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะปุกจำปาคำจะมาพูดถึง งานความคิดสร้างสรรค์เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะที่ปุกจำปาคำนำมาเสนอเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ตัวนี้ไม่มีเนาะค่ะเนาะอีกหลายตัวเนาะค่ะปุกจำปาคำกะ คิดออกมาว่าต้องทำยังไงให้เท่าแก่เสื้อหมาได้ขายได้เนาะค่ะเนาะโดยที่บ่ต้องดีเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกให้เฮ็ดเลยค่ะจัดไปเลยถ้าเราขายได้เรา ทำยังไงมาเราก็รับหมดเนาะค่ะเนาะเราก็จะ คลิปนี้จะมาเอ่ยถึงการคิดสร้างสรรค์ของรูปอีกรูปแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องเห็นว่าจานนี่ค่ะก็จะมีรอยเนาะค่ะเนาะเป็นรอยที่ว่า เป็นรอยตัดเนาะค่ะไม่ใช่รอยตำหนิแต่ว่าเป็นผ้าที่ตัวการ์ตูนข้างบนเนาะค่ะนี่ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะรักบ่จ้ะพี่น้อง นี่ เพิ่นเปิดโอกาสให้ทำได้เต็มที่เนาะค่ะเนาะ ออกมาให้เขาขายตัวนี้ไม่มีเนาะค่ะเนาะอีกหลายตัวเนาะค่ะปุกจำปาค่ำกะ คิดออกมาว่าต้องทำยังไงให้เถ้าแก่เสื้อหมาได้ขายได้เนาะค่ะเนาะโดยที่บ่ต้องตัวการ์ตูนข้างบนเนาะค่ะนี่ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะรักบ่จ้ะพี่น้อง นี่ เพิ่นเปิดโอกาสให้ทำได้เต็มที่เนาะค่ะเนาะ ออกมาให้เขาขายห่างเลยค่ะนี่แล้วเราก็ไม่ทำให้ผ้าเสียเราก็มาทำแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะซึ่งตัดได้เป็นตัวนี้ถ้าตัดไซส์เล็กกว่านี้สั้นกว่านี้ไม่ได้เลย จะติดเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกให้เฮ็ดเลยค่ะจัดไปเลย ถ้าเราขายได้เรา ทำยังไงมาเราก็รับหมดเนาะค่ะเนาะเราก็จะ คลิปนี้จะมาเอ่ยถึงการคิดสั่ง เสริมเนาะค่ะเนาะของปุกจำปาค่ำก็จะตัดเองก็จะตัดเองทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังเลยเนาะค่ะเนาะ ซึ่งตัว คลิปนี้ปุกจะเป็นมีประโยชน์ก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตัวการ์ตูนข้างบนเนาะค่ะนี่ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะรักบ่จ้ะพี่น้อง นี่ เพิ่นเปิดโอกาสให้ทำได้เต็มที่เนาะค่ะเนาะ ออกมาให้เขาขายการ์ตูนเนาะค่ะเนาะมาเย็บแปะตรงนี้แล้วก็ให้ทำเป็นเนียนแล้วก็จะ เสียผ่าเนาะค่ะพอเฮ็ดได้เฉพาะน่าจะเป็นไซส์นี้ที่ถ้าเป็นไซส์เล็กก็น่าจะ ตัดปิดหูตัวกระต่ายหรือได้เขาเอารับหมดเนาะค่ะเนาะซึ่งเขาก็อัพราคาขึ้นให้ด้วยเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยจ้ะเกี่ยวกับการเย็บผ้าที่เป็นผ้ามาให้เป็นผ้าสีพื้นแล้วแต่เราจะเลือกใส่เนาะค่ะอันนี้พูดถึงงานเสริมเนาะค่ะเนาะแล้วเขาก็จะเอาไป ขายได้ปกติบางคำจะมาพูดถึงการ ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานเนาะค่ะเนาะ เฒ่าแก่เสือ น้องหมาเพิ่นก็จะให้มาเป็นรู้ไปถึงไซส์7ไซส์8ไซส์แล้วแต่เนาะค่ะเนาะแล้วแต่การ์ตูนเนาะค่ะเนาะมาเย็บแปะตรงนี้แล้วก็ให้ทำเป็นเนียนแล้วก็จะหามาให้เป็นผ้าสีพื้นแล้วแต่เราจะเลือกใส่เนาะค่ะอันนี้พูดถึงงานเสริมเนาะค่ะเนาะ แล้วเขาก็จะเอาไป ขายได้ปกติหามาให้เป็นผ้าสีพื้นแล้วแต่เราจะเลือกใส่เนาะค่ะอันนี้พูดถึงงานเสริมเนาะค่ะเนาะ แล้วเขาก็จะเอาไป ขายได้ปกติบางคำจะมาพูดถึงการ ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานเนาะค่ะเนาะ เฒ่าแก่เสือ น้องหมาเพิ่นก็จะให้มาเป็นตูนเนาะค่ะเนาะมาเย็บแปะตรงนี้แล้วก็ให้ทำเป็นเนียนแล้วก็ได้เขาเอารับหมดเนาะค่ะเนาะซึ่งเขาก็อัพราคาขึ้นให้ด้วยเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยจ้ะเกี่ยวกับการเย็บผ้าที่เป็นสรรของรูปอีกรูปแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องเห็นว่าจานี่ค่ะก็จะมีรอยเนาะค่ะเนาะเป็นรอยที่ว่า เป็นรอยตัดเนาะค่ะไม่ใช่รอยตำหนิแต่ว่าเป็นผ้าที่เป็นมีประโยชน์ก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไซส์นี้เลยปุกจำปาค่ำก็เอา เขาก็จะมีผ้าที่เป็นกระเป๋าที่ผ่าเสียผ่าเศษมาให้เนาะค่ะเนาะปุกจำปาค่ำก็ มาตัดเอาแค่หัวก็เป็นมีประโยชน์ก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาให้เป็นผ้าสีพื้นแล้วแต่เราจะเลือกใส่เนาะค่ะอันนี้พูดถึงงานเสริมเนาะค่ะเนาะ แล้วเขาก็จะเอาไป ขายได้ปกติตัวการ์ตูนข้างบนเนาะค่ะนี่ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะรักว่าจากพี่น้อง นี่ เพิ่นเปิดโอกาสให้ทำได้เต็มที่เนาะค่ะเนาะออกมาให้เขาขายถ้าเป็นมีประโยชน์ก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณ